คุณผู้ชมครับต่อเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้กันเลยนะครับมันมีอีกหนึ่งคดีที่น่าสนใจจากการแถลงข่าวกันไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คือคดีของอดีตผู้ต้องหาฆ่าแขวนคอยกครัวห้าศพนะครับตระกูลบุญทวีนั่นก็คือนายศักดิ์ปากรอนายศักดิ์เนี่ยเป็นคนในพื้นที่ตำบลปากรออำเภอสิงหนครที่จังหวัดสงขลานะครับโดยทางกองปราบปรามนำทีมไปค้นบ้านของพี่ชายและน้องชายของนายศักดิ์ปากรอนะครับซึ่งเป็นอดีตผู้ต้องหาฆ่าแขวนคอห้าศพตามแผนปฏิบัติการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายซึ่งตรวจพบอาวุธปืนอาก้าเครื่องกระสุนและปืนยาวจุดสองสองด้วยครับ คือต้องบอกว่าอาวุธเนี่ยเพียบเลยทีเดียวนะครับก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่นะครับไปที่บ้านของพี่ชายน้องชายของศักดิ์ปากรอนี่นะครับโดยทางกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามร่วมกับตำรวจน้ำสงขลานำกำลังลงพื้นที่เข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายสองแห่งครับตามแผนปฏิบัติการกวาดล้างผู้มีอิทธิพลอาวุธปืนและสิ่งผิดกฎหมายของทางรัฐบาลและสำนักงานตำรวจแห่งชาติในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลปากรออำเภอสิงหนครที่จังหวัดสงขลานะครับก็คือพื้นที่ทางภาคใต้ซึ่งก็เป็นบ้านพี่ชายและน้องชายของศักดิ์ปากรออดีตผู้ต้องหาฆ่าแขวนคอยกครัวห้าศพตระกูลบุญทวีโอ้โหโหดร้ายแล้วก็โหดเหี้ยมอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
โดยบ้านหลังแรกเนี่ยเข้าไปตรวจค้นบ้านพักของนายวิมลทองกุลซึ่งเป็นอดีตนายกอบตปากรอมีศักดิ์เป็นพี่ชายของนายศักดิ์ปากรอนี่นะครับแต่ก็ไม่พบอาวุธปืนหรือสิ่งผิดกฎหมายอะไรส่วนอีกหลังเป็นบ้านของนายเพิ่มสินทองกุลซึ่งก็เป็นน้องชายของศักดิ์ปากรอนะครับซึ่งอยู่ไม่ไกลกันก็ไปพบอาวุธปืนสงครามอาก้าหนึ่งกระบอกกระสุนปืนอาก้าขนาด เจ็ดจุดห้าหก นะครับจำนวน ห้าสิบ นัดและกระสุนปืน เอ็ม สิบหก อีกจำนวนหนึ่งและปืนยาวขนาด จุดสองสอง ดัดแปลงใช้ลำกล้องอีกหนึ่งกระบอกจึงยึดเอาไว้เป็นของกลางและนำไปตรวจสอบว่าเคยใช้ก่อเหตุหรือเกี่ยวข้องกับคดีไหนบ้างนะครับพร้อมกับคุมตัวนายเพิ่มสินที่เป็นน้องชายของศักดิ์ปากรอไปสอบสวนและดำเนินคดีต่อไปครับ สำหรับนายวิมลแล้วก็นายเพิ่มสินนะครับเป็นพี่ชายและน้องชายของศักดิ์ปากรอหรือว่านายเรืองศักดิ์ทองกุลซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีดังเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยการฆ่าโหดยกครัวแขวนคอถึงห้าศพนะครับครอบครัวบุญทวีเหตุเกิดในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลชิงโคอำเภอสิงหนครที่จังหวัดสงขลาเพื่อที่จะปล้นเงินหนึ่งล้านบาทแต่ที่นี้เมื่อพ้นโทษออกมานะครับศักดิ์ปากรอได้มีการเปลี่ยนชื่อและนามสกุลใหม่เป็นนายเนติราชนพวงศ์นะครับคือหลังจากก่อเหตุเปลี่ยนชื่อจากเรืองศักดิ์ทองกุลนะครับมาเป็นนายเนติราชนพวงศ์และก็ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปี สองพั ห้าร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
หลายปีมาแล้วพอสมควรนะครับในพื้นที่อำเภอสะเดาที่จังหวัดสงขลานั่นเองครับเนี่ยครับก็เป็นปฏิบัติการในพื้นที่ทางภาคใต้คือต้องบอกว่านี่เป็นอีกหนึ่งจุดเป้าหมายนะครับจากทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เป้าหมายที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยต่างๆได้มีการลงพื้นที่นั่นเองครับซึ่งนะครับบิ๊กต่ายท่านก็ได้มีการสั่งการผ่านห้องปฏิบัติการเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
Real Time Crime Center นะครับในการที่จะนะครับแถลงข่าวรวมถึงกรณีที่ไปจับกุมนะครับหลานของศักดิ์ปากรออดีตฆาตกรโหดคดีดังฆ่ายกครัวห้าศพนั่นเองครับซึ่งเรื่องนี้นะครับทางบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรีผู้ช่วยผบตรพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับก็ระดมกำลังทุกหน่วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจสอบสวนกลางกองบัญชาการตำรวจนครบาลและตำรวจภูธรภาค
ค่ะ
หนึ่งถึงเก้า ในการเปิดปฏิบัติการยุทธการดังกล่าวนั่นเองครับ ซึ่งในส่วนของคดีของศักดิ์ปากรอนี่นะครับก็ได้มีการจับกุมนายอภินันท์ผู้ต้องหารายหนึ่งครับที่อยู่ในลิสต์เป้าหมายสำคัญที่ทางการตำรวจแห่งชาตินี่นะครับได้มีการต้องการตัวแต่ว่าขณะเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นเนี่ยเจ้าตัวเกิดไหวตัวทันก็เลยชิงหลบหนีไปได้ก่อนคงเหลือเพียงนายเพิ่มสินนะครับนี่นะฮะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมเอาไว้ได้แล้วก็นะครับในส่วนของอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ได้มีการตรวจยึดเอาไว้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังตรวจยึดอาวุธปืนยาวนะครับเป็นทรง เอ็ม โฟร์ ติดกล้องนะครับจำนวนหนึ่งกระบอกมีเครื่องกระสุนยี่สิบนัดมีซองกระสุนหนึ่งซองแล้วก็มีโทรศัพท์มือถืออีกสองเครื่องด้วยกันครับสำหรับแนวทางการสืบสวนเนี่ยทราบว่าตัวของนายอภินันท์นั้นมีศักดิ์เป็นหลานชายนะครับของศักดิ์ปากรออดีตมือฆ่ายกครัวหัวหน้าสถานีอนามัยระโนดห้าศพนะครับคดีดังในอดีตนั่นเองครับเดี๋ยวหลังจากนี้ในส่วนของคนที่นะครับไหวตัวทันแล้วก็ชิงหลบหนีไปก่อนเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่น่าจะมีการตามจับกุมตัวในภายหลังเพิ่มเติมนั่นเอง